สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
Pukaii
สวัสดีครับพี่ปุ้ม
อ่ะกลับมาเจอกันอีกครั้ง Sport Outcast คุยกีฬานอกกรอบค่ะ วันนี้เราคุยกันเรื่องของนักกีฬา
คนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเป็นแรงบันดาลใจให้คนไทยได้เลย แต่ไม่ใช่คนไทยนะ
ได้
แต่ไม่ใช่คนไทย
อืม เป็นคนชาติอะไรคะ
เป็นคนชาติญี่ปุ่น
เออ
คือพูดอย่างนี้ นักกีฬาบาสเกตบอล มันจะมีสเปคที่บอกอยู่แล้วว่า คุณต้องตัวสูงมาก
ก็ต้องสูงอ่ะนักนักบาสรู้อยู่แล้วว่าต้องสูง สูงนี่คือข้อดีข้อได้เปรียบ
สูงอย่างเดียวก็ไม่ได้
อืม
ต้องมีความเป็น athletic หรือมีความเป็นนักกีฬา มีความคล่องตัวสูงด้วย
อ่าคล่องแคล่วว่องไว
คือสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เนี่ย ก็ถือว่าเตี้ยมากแล้ว ตัวเล็กรับแรงปะทะใน เอ็น บี เอ ไม่ได้ลำบาก
เออ
แต่มันก็เคยมีที่แบบประมาณเนี้ยสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แปดสิบหก แล้วสามารถสร้างผลงานได้ที่วิเศษมาก
อืม
เช่นอลันไอเวอร์สันเป็นต้น
ค่ะ
อ่ะแต่คราวเนี้ยในอดีตมันก็จะมีคนที่ตัวเล็กกว่านั้นอีกอ่ะ คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เนี้ย
หืม
มักซิโบอะไรเงี้ยสูง
อืม
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
อืม
เงี้ย ตอนเนี้ยในปัจจุบัน เอ็น บี เอ เนี่ยมีนักกีฬาคนหนึ่งที่ผมว่าน่าเป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนไทย เพราะว่าตัวเล็กมากและเป็นคนเอเชีย
อืม
เพราะฉะนั้นทุกข้อจำกัดที่เรากำลังพูดว่าคนไทยมีข้อจำกัดเลยทำไม่ได้เนี่ย คนนี้น่าจะเป็นแรงบันดาลใจได้ ชื่อ Yuki Kawamura
Yuki Kawamura
ชายเป็นการ์ด ตอนนี้อยู่เมมฟิสกริซลี่
อืม
ลองไปดูเขาครับ คือตอนนี้ทั้งอเมริกาแบบเห่อเขามากเลยอะ
เขา
เขาเขาส่งเขารู้ว่าเขาเขาเขาจะเข้าเข้าไปลุยเนี่ยยาก
ตุ
เขาเลยส่งได้ดีมาก
โอ
ส่งให้เพื่อน
้
assist เรียก assist ก็คือส่งให้เพื่อนทำคะแนนได้ดีมาก
ค่ะ
แต่ยิงสามคะแนนได้ด้วย
อู้ยิงไกลได้
แม่นมาก แล้วคล่องตัวมาก การเคลื่อนไหวของเขาอะจะต้องมากกว่าคนปกติประมาณ ผมว่าประมาณสองเท่าตัว เพื่อที่จะหลบหลีกนักกีฬาเก่ง
ให้ได้ เขาขอถามความสูงเขาก่อน เขาสูงเท่าไหร่
ห้าฟุตแปด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดเจ็ด
ร้อยเจ็ดสิบสอง
ยังไม่ถึงร้อยเจ็ดเตี้ยกว่าผมเอางี้ดีกว่า
โอ้
แต่เป็นนักกีฬา เอ็น บี เอ นะ พี่แต่เขาอะไม่ได้ถูก draft เข้ามาเป็น เอ็น บี เอ นะ
อืม
คือความเฉิดฉายของเขาเนี่ยต้องเริ่มตั้งแต่วัยที่เขาเป็นเด็กเลย
อืม
คือญี่ปุ่นอะม.ปลายก็มีการแข่งขันแล้วเหมือนเหมือนในการ์ตูนที่เราอ่านนะครับฮาเลมบีสแลมดังอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ สแลมดังสแลมดังเออสแลมดัง
เออ มันจะแข่งขันกันสูงแบบนั้นมากอ่ะเสร็จแล้วเขาก็ไปติดทีมชาติ
เออ อืม
แข่งลีกอาชีพที่ญี่ปุ่นนู่นนี่นั่น ล่าสุดที่โอลิมปิก สองพันยี่สิบแปด เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ สองพันยี่สิบสี่
เออ
ขออภัยทำสกอร์ได้เป็นอันดับสี่ของทั้งหมดนะครับ
อู้เหรอ
แปลว่าญี่ปุ่นเนี่ยพึ่งพาเขาเยอะมาก
เออ
เพราะว่าเขาทำแต้มเยอะมาก แล้วทุกคนก็แบบ
อืม
search หาเขาว่าเขาคือใครอะทำไม
เออเออเออ
ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นคือมันเหมือนมานอกสายตา
อืมสำหรับกีฬาประเภทนี้
เฮ้ยเกิด เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ย
อืม มาได้ไง
คราวนี้มันก็มีการไปศึกษาหาข้อมูลที่เมืองนอกจะมีทีม scout
อืม
ทุกประเทศในยุโรปแล้วก็ทุกประเทศในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีทีม
อืม
scout แม้กระทั่งออสเตรเลีย ก็ไปดูเลยว่าไอเนี่ยมันคือใคร
อืม
ไอพวก scouter เนี่ยบินไปญี่ปุ่นเลยไปดูเขาแข่งเลย
อืม
เป็นยังไงเฮ้ยเก่ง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 แล้วก็ส่งเรื่องเข้าตามทีมใหญ่ต่างๆในโลก
แล้วก็เนี่ยไปสเกลมา
ไปชนะมา แล้วก็ได้ลองลงเดบิวต์ที่ที่เมมฟิส
ผลงานครั้งแรกเป็นยังไง
ดีพี่ลงไปลงลงไป
เออ
few minutes นะหมายถึงว่าไม่ไม่ได้ทั้งเกมด้วยซ้ำไม่ได้ไม่ได้จบ
ค่ะ
quarter ด้วยซ้ำอะแต่ว่าสร้างผลงานที่โดดเด่นเลย
อืม
ส่งได้ดีมาก ส่งได้แบบเจ๋งเท่คือ
เฉิดฉาย
สปอตไลท์สองอันเลยดีกว่า ไม่ใช่อันเดียวอะสองเลย แล้วยิงสามแต้มมีพลาดนะ
<laughs> เออ
แต่ไม่ได้พลาดมาก
อืม อืม
ก็มีลงเห็นชัดว่า something special about to happen
อื ม อืม อืม อืมร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นคนเอเชียคือเป็นคนญี่ปุ่นแล้วสุดท้ายเขาสเกาตัวไปอยู่ใน
ใช่
เอ็นบีเอ
เอ็นบี เอ
ได้เลย
ใช่ แต่มันสัญญาพวกนี้มันอาจจะยังไม่ได้ต่อเนื่องนะผมมาพูดตอนนี้มันคือสิ่งที่มันเพิ่งเกิดขึ้นไม่ถึงสามสิบวัน
อืม โอ้
ใช่ แต่ว่าผลงานเขาสองเกมต่อเนื่องนี่มันมันมันดีมากอ่ะ มันดีซะจนคนแบบ โอ้โหอ่ะ
อืม
ทั้งโลกนะ เพราะว่า เอ็น บี เอ มันมันกว้าง แล้วมัน
อืม
มันทำให้ไฮป์ในญี่ปุ่นเนี่ย
อืม
มีมากขึ้นอีก
อืม
คือคนญี่ปุ่นเขาจะบินไปดูทีมเนี้ยเยอะขึ้น คือมันก็สร้างมูลค่าต่อเนื่องได้หมดเลย
ค่ะ
หรือเสื้อเขาก็จะเริ่มขายได้มากขึ้นอะไรเงี้ย มันก็คือ
ในมุมการตลาด marketing การเปิดตลาดมันขยับไปได้อีก
ใช่ มันมันก็ได้หมด ใช่
อารมณ์ว่าถึงแม้ว่าในชนิดกีฬานั้นน่ะเราอาจจะไม่สูงเนาะเหมือนกับพี่ปุ้มก็นึกถึงเจชนาทิพย์อย่างเงี้ย
อ่า
เมสซี่เจเราอย่างเงี้ยเฮ้ยเรารู้ว่าแบบเขาตัวเล็ก แต่ว่าเขาความคล่องแคล่วความว่องไวทักษะ
เทคนิคโอ้โห
เทคนิค
สุดๆไปเลยอ่ะ
ถึงขนาดแบบที่อื่นน่ะก็ยังเอาตัวเมสซี่เจไปอ่ะเออเขาก็ยังไปเตะให้ลีกอื่นได้อย่างเงี้ยมันก็คงแบบเราทำได้เนาะ
ใช่ อัน ใช่ แต่ในสิ่งนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นกับบาสเกตบอลสักเท่าไหร่ในในเอเชีย
อืม อืม
แต่อันนี้มันคือแบบโอ้โหมาเลย
อืม
ซึ่งอันนี้ผมว่ามันดี เพราะว่าผมไม่รู้หรอกว่าในอนาคตอะประเทศไทยอะจะมีนักกีฬาที่โดดไปอย่างเงี้ยในในในกี่อัน ตอนนี้เราก็เพิ่งมี
อืม
MotoGP คนแรกถูกไหม
อืมอืมใช่ค่ะ
คือ กีฬาเราขาขึ้นตลอดนะครับ
เออ
ค่อยๆ แต่ว่ามันอาจจะช้าหน่อย แต่ว่า
อืม
ถ้าสิ่งนี้มันเป็นแรงบันดาลใจให้คุณได้ คุณอยากไปพี่เชื่อผมปะ
อืม
คนตัวเล็กขนาดนี้ยังไงก็โดนบูลลี่
เออก็ถูกเชื่อเชื่อเชื่อว่าเขาเขารักจะโดนบูลลี่
ต่อให้เป็นแบบ เพื่อนในทีมเดียวกันมันก็แกล้งเพราะตัวเล็กเอ้ย
เออ อืมอืมอืม
แต่ทางญี่ปุ่นตอนเนี้ย มีไอ้นี่คนเดียวนะ
อืมอย่างเท่เลยเนาะ
<laughs> ที่ที่กำลังจะเป็นซูเปอร์สตาร์
เออตอนนี้เป็นแล้วแหละตอนนี้เป็นแล้วล่ะ
<laughs> ยังยังว่ากันไปได้แต่ว่าผมว่ามันเป็นแรงบันดาลใจที่ดีให้กับทุกกีฬาของไทยเลย
ตอนนี้เป็นแล้วล่ะ อืม
คือมานอกสายตาไม่ได้แปลว่าเป็นไปไม่ได้
อืม
แต่สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องเฉิดฉายให้ได้
อืม
เราต้องเราต้องรู้จริง ๆ ว่าความมุ่งมั่นของเราเนี่ยจะไปในทิศทางไหน
อืม
เราจะทำอะไรทำให้มันถูกทาง มันเกิดขึ้นได้จริง
อืมแม้ว่าไอความเป็น สิ่งมองมองว่าแม้ว่า physical อย่างเงี้ยบางทีแบบความสูงความสูงอย่างเงี้ยมันมันปรับไม่ได้แล้วแต่การพัฒนาทักษะฝีมือเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมันปรับได้ใช่ไหมมันลับคมได้แต่ว่าแบบเฮ้ยไม่ได้แล้วกูสูงเท่านี้แหละ
อืม ใช่ อืม
ความสูงไม่เพิ่มขึ้นแล้วเราก็ไปหาไปเสริมอย่างอื่นเอา
ใช่อย่าอย่าอย่าเอาสิ่งเหล่านี้มาลดลดค่าของตัวเราเอง
จนอย่างเงี้ยมันเป็นไปได้ อืมอืม
เราต้องเดินต่อ คือถ้ามันจะไม่ได้อย่างน้อยได้ลอง
อืม
แต่ว่าจะแบบ ไม่ลองเลยแล้วบอกว่าฉันเพราะอย่างนั้นฉันจึงแพ้เนี่ยมันผมว่าอันเนี้ยไม่ดี
อ
คือืดูยูกิเลย
ม
คือวันแรกผมดูอะตอนแรกผมก็ โอ้โห คือตัวเขาอะแค่ลิ้นปี่อะพี่
อืมอืม
ของนักกีฬาคนอื่นอะ
ที่แบบสูงๆเนาะสองเมตรอะเอา
ใช่ ตัวเท่าลิ้นปี่อะ แต่มันก็สามารถที่จะแบบเลี้ยงลูกสักต่ำมากอะ
เออ
เขาจะแย่งไง
เออ เออ
ไม่ต้องทำแต้มก็ได้
อืม
เขาไม่ต้องเป็นโคบี้ไบรอัน
อืมอืม
เขาเป็นยูกินั่นแหละ เขาก็ส่งลูกให้เพื่อนที่ว่าง ดึงคนมาแย่งบอลจากเขาให้ได้เยอะที่สุดมีคนว่างส่ง
อืม
แล้วแบบเขาได้รับแรงบันดาลใจแน่ๆเลยมาจากพวกแบบเจสันวิลเลียมเจสันคิดเอ่อ เมจิกจอห์นสันก็คือพวก
อืม
no look pass ครับก็คือ
อืม
มองไปทางนู้นแต่ส่งไปทางนี้
อืม
ใช้ทุกอย่าง
สไตล์เขาเป็นแบบนั้นเหรอ
ใช่ตอนณตอนนี้ก็คือแล้วสามแต้มก็คงได้จากเคอรี่จากอะไรพวกเนี้ย
อืม
เพราะว่าแบบสามแต้มปุ๊บจับปุ๊บโยนเลยนะพี่
อืม
จับปุ๊บต้อง set up แล้วโดด
ไม่ต้องเคาะไม่ต้องเคาะก่อน
เคาะอาจจะเคาะได้ทีนึงคือแล้วแต่ระยะเลยเพราะว่าตัวเขาเล็กมากพี่
อืม
อีกฝั่งหนึ่งอ่ะไม่ต้องกระโดดก็บล็อกเขาได้แล้วเพราะฉะนั้นจับปุ๊บเขาต้องโยนเลย
อืม
แต่เขาก็ต้องฝึกแบบนี้มาเลย
เออ
ว่าเนี่ยต้องแบบเนี้ย
อืม
คือแบบหาช่องทางที่ถูกต้องหามุมที่ชัดเจนว่าเราเนี่ยดีตรงไหนเราสามารถเป็นประโยชน์กับอะไรได้
อืม
คือเขาไม่ต้องอยู่ทั้งเกมก็ได้นะพอไปอยู่ใน เอ็น บี เอ เนี่ยถ้าเขาไม่อยู่ทั้งเกมเนี่ยเขาลงไปในช่วงที่มันแบบจำเป็นที่ต้องใช้เขาออกมาพักก็ได้เพราะว่าตัวเล็กมันอาจจะต้องใช้แรงเยอะมากเนี่ย
อืม
มันอาจจะมีเหนื่อยแต่มันมีการเปลี่ยนตัวได้ไง
อืม
มัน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 ไม่ได้แปลว่าคุณต้องเหมือนนักฟุตบอลจะชอบคิดว่า แต่ฟุตบอลมันเปลี่ยนได้ทีเดียวออกแล้วออกเลยไงมันต้องยืนให้ได้ให้ให้ได้ตลอดไง
ฟุตบอลน่ะเราก็คิดว่าก็ต้องโค้ชก็ต้องเอาคนเก่งไปต่อไปเตะตลอดสิทำไมเปลี่ยนคนนี้มาตอนนั้นทำไมให้เวลาเขาน้อยจัง
เอาแล้ว ไม่ไม่ให้โค้ชเขาได้ทดลองอะไรเลยเหรอพี่ <laughs> play safe อย่างเดียวเลยเหรอ
ทดลอง ทดลองตอนอื่นไม่ได้หรอนี่มันแข่งขันเนี่ยหรือมันขับเคี่ยวอ่ะ
ไม่อันนี้ผมเข้าใจพี่นะแต่ว่าในมุมผมนะมุมนักกีฬาถ้าสมมุติว่าโค้ชไม่ได้ทดลองเลยอะ
เออ
แล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าในเกมเกมจริงๆที่มีความกดดันจริงๆอะ
อืม
มันได้หรือไม่ได้อะ
อืม
ไม่มีโค้ชคนไหนเป็นหมอดูนะครับ
อืม
โค้ชทุกคนเนี่ยเป็นโค้ชกีฬา
อืม
ไม่มีโค้ชคนไหนเป็นซินแส
อืม
ไม่มีใครเห็นอนาคตสักคน จะให้พูดก็เถอะหมอดูและซินแสเห็นอนาคตจริงหรือเปล่าเรายังไม่รู้เลยนะ
อืมอืม
มันก็มนุษย์อะพี่ผิดพลาดได้แน่นอน แต่ถ้าไม่ได้ทดลองเลย มันจะเหมือนที่ผมเคยพูดไว้นักกีฬา play safe ตลอดเวลา เพราะกลัวเสียหน้า
อืม
การพัฒนาแทบจะไม่มีเลย ก็คือจะได้ดีที่สุดก่อนวันไปแข่งเมื่อที่ไม่ยอมเสียหน้านั่นแหละ ก็คือได้แค่นั้นแล้วนะ
อืม
ได้แค่ไหนก็คือได้แค่นั้นแหละ
ความเสี่ยงมันจะเพิ่มไปมากกว่านั้นมันแทบจะไม่เห็นเลย
ไม่มีเลย ไม่มีแน่ๆ
เออแต่ก็ในมุมโค้ชก็จริงนะถ้าเกิดปูไข่พูดว่าถ้าไม่ให้ลองเปลี่ยนตัวอย่างเงี้ยแล้วโค้ชจะรู้ได้ยังไงว่านักกีฬาคนนั้นที่เขาคิดว่าเอ้ยได้หรือไม่ได้ในสนามจริงในวันแข่งจริงบรรยากาศกดดันจริงๆจะทำได้ไหมวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่อันเนี้ยผมก็ต้องพูดด้วยว่ายูกิได้รับโอกาสอ่ะเพราะหนึ่งเขาทำหน้าที่ได้เฉิดฉายมาก
อืม
สองคือโค้ชก็ต้องยอมรับเขาด้วยนะว่าเขาต้องทำได้
อืม
เชื่อว่า ability เนี่ยทำได้
อืม
คือให้โอกาสอ่ะการให้โอกาสของโค้ชพี่อยู่ดีๆให้ไปลงในทีม เอ็น บี เอ มันไม่มันไม่เกิดขึ้นนะถูกไหมเพราะถ้าไม่ชัวร์จริงๆอ่ะโอกาสน้อยมากแต่ถ้าตอนที่เขาลงไปครั้งนั้น
อืมอืม
แล้วทำได้ไม่ดีเลยอ่ะไม่ต้องกลัวนะ
อืม
เขาจะมีโอกาสอีกครั้งหรือสองครั้ง แต่ถ้าครั้งที่สองครั้งที่สามทำไม่ได้ คือชีวิตเขาจะไม่ได้เล่น เอ็น บี เอ อีกแล้ว
อืม
นักกีฬางี้ก็ได้พี่ นักกีฬา เอ็น เอฟ แอล ตอนนี้ทีมฟาลคอนคนหนึ่งเป็นเป็นนักเรียนที่เป็นคนเกาหลีที่เรียนที่อเมริกา
อืม
เป็นเป็นทีมพิเศษคือทีมเตะเตะ field goal อะ
อืม
ครั้งแรกในชีวิตเขาที่ได้เล่น เอ็น เอฟ แอล อ่ะพี่เขาได้รับโอกาสกี่ครั้งรู้ไหมครับหกครั้ง
เยอะถือว่าเยอะนะ
ถือว่าเยอะทำได้สาม
อ่า
พลาดสาม
อืม
หลุดเลยนะครับ
โอ
ไม่อยู่ไม่จ้บซีซั่นนะครับ อยู่หลักเดือนออกเลย
เหรอ
ไม่ให้โอกาสอีกแล้ว
อืม
จนต้องไปเล่นลีกที่ต่ำกว่าสร้างผลงานขึ้นมาใหม่
อืมไต่ขึ้นมา
จนวันนี้กลับขึ้นมาได้อีกรอบหนึ่ง
อืม
คือเนี่ยมันคือคำว่า resilient ของจริงเลยก็คือขึ้นพลาดล้มล้มล้มดีดตัวให้สูงกว่าเดิม
อืม อืม
ผมเล่าเล่าเรื่องนักกีฬาชื่อคู คูทีมฟาลคอน เขาตกไปอยู่เหมือน division ต่ำอ่ะเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาโทรหาทีมโค้ชเตะที่ดีที่สุดในประเทศเลย
อืม
ไม่ว่าอยู่เมืองอะไรเขาไปเลย แล้ว train อยู่อย่างนั้นนะเป็นปีๆเพื่อจะกลับเข้ามาใหม่
อืม
ใช้เวลาเป็นปีนะทุกอย่างใช้เวลาเป็นปี
อืมอืม
อย่าคิดว่าทุกอย่างจะแบบทันที คือการที่จะเป็นเจคพอลขึ้นไปต่อยกับไมค์ไทสันได้ มันไม่ได้เรื่องง่าย
อยากคุยเรื่องนี้
ผมไม่อยากคุยอ่ะ
<laughs> ทำไมอ่ะคุยนอกรอบก็ได้นอกกรอบก็ได้เออเราค่อยคุยกัน
อ๋อ คือผมอะไม่ค่อย
อืม
เชื่อในสิ่งนั้นเท่าไหร่
เดี๋ยวเราคุยซิว่าเราจะเห็นตรงกันหรือเปล่าเอออ้าวแต่ว่ากลับมาที่ครู
ครู
อืม
ทุกวันนี้ก็ยังเตะอยู่
เหรอ
ก็ก็เป็นนักกีฬาที่ดีเลย ก็มีอาชีพที่ดีเลย
อืม
แล้วก็ยูกิเนี่ยผมเชื่อว่าเขาจะสร้างแรงบันดาลใจให้คนทั้งประเทศเขาเหมือนที่เจเคยสร้างแรงบันดาลใจให้คนทั้งประเทศไทย
อืม ถูกถูกถูกจริงจริงจริงสำคัญเลย
ผมอยากให้โค้ชอะ เอาเรื่องพวกนี้ไปเล่าให้เด็กๆฟัง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเจเมสซี่
อืม
เอาง่ายๆเลยพี่บัวขาวดีกว่าพี่บัวขาวตอนเป็นนักมวยไทยอะพี่
อืม อืม
ก็ไม่ได้ดังพีขนาดนี้
อืม
จนเขาไปพิสูจน์ตัวเองที่เมืองนอกถูกไหมตอนนั้นเขาเป็นแชมป์ราชดำเนิน
อืม ค่ะ
อ่าแต่เขาไม่ได้เป็นแชมป์ที่ลุมพินี
อืม
ถ้าผมจำไม่ผิดนะได้เป็นรองแชมป์หรืออะไรสักอย่างนั่นแหละ
อืม
ก็ไม่ได้ดังมากเพราะในวันนั้น
อืม
มวยที่ดีคือมวยเชิง
อืม
ไม่ใช่มวยบุก
อืม
ถูกไหมแต่ในวันโลกวันนี้มันอาจจะเปลี่ยนไปแล้วเขาก็เลยไปแข่ง เค วัน ดังมากบูมมากกลับมา
เออเออเออใช่ใช่
จนทุกวันนี้เป็นยอดมวยจนวันนี้เคยพิสูจน์ฝีมือกับ โคตรมวยอย่างพี่แสนชัย
อืมพี่แสนชัยอืม
อ่ะแก่ทั้งคู่แต่ก็ดูแล้วกันว่าใคร
อืม
สามารถสร้าง condition ตัวเองได้ได้ยืนยาวกว่ากันอ่ะมันก็มันก็ทำให้เห็นว่ากีฬามันคือเกมระยะยาว
อืม อืม อืม
แต่เมื่อโอกาสมันมาถึงอะ เราเตรียมความพร้อมสำหรับตัวเราอะดีพอหรือเปล่าความรู้ที่เรามีมีพอไหม skill ที่เราทำอยู่มันดีพอไหมที่เราจะเดินต่อไปข้างหน้า มันไม่สำคัญหรอกว่าจะแพ้มากี่อันอะ มันสำคัญที่คุณจะต้อง perform ให้ชัดเจนใน อันที่มันมีความหมายอะสำหรับสังคมนั้นๆอะเช่น ยูกินี่ชัดเจนเลย
อืม
โอลิมปิกเกมทีมก็ไม่ได้เข้าได้เหรียญอะไร
อืม
ทำสกอร์ได้ยังไงเป็นที่สี่ของทีมก่อน
อืม
<laughs> ทำยังไง
อืม
อ่ะเนี่ยมันเห็นภาพชัดเจนคือถ้ามันวัดผลได้
อืม ค่ะ
ยังไงมีโอกาส
อืม
ประเด็นของเราคือเราวัดผลด้วยอะไรก่อนประเทศไทยเราไม่ค่อยวัดผลด้วยตัวเลขหรือด้วย
อืม
อะไรด้วยอารมณ์จะคล้ายๆ scouting ที่เมืองนอกสมัยก่อนมันจะมีหนังเรื่องนึงเรื่อง Moneyball อ่ะมาเปลี่ยนแปลงโดยการใช้ตัวเลขมากขึ้นเพราะว่า
อืม
scout ก็จะบอกว่าโค้ชไอ
เออ
ฉันเห็นคนเนี้ยได้
เออเออ
มันได้จริงนะมันได้ซีซั่นเดียว
ระยะยาวไม่ได้
เราไม่รู้เลย
อืมอืมอืม
เราไม่รู้เลยจริงๆมันก็เลยขอให้แบบเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็โค้ชพยายามหา เค พี ไอ แล้วก็สอน เค พี ไอ ให้กับน้องๆอ่ะรับรองผมว่าคนไทยมันไปต่อได้อีกหลายหลายหลายกีฬาเลยอ่ะ
เนาะ เออเอ้าอยากให้มีไอดอลแบบนี้เยอะๆ จะได้ช่วยกันสร้างแรงบันดาลใจวงการกีฬานะ รวมไปถึงสังคมในแบบภาพกว้างมันจะได้แบบ lift up ขึ้นได้
ใช่ จริง
นะอ่ะ อี พี นี้ฝากเอาไว้แบบนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่
ครับ
อี พี หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ